สวัสดีค่ะ พบกับเพจรถมือสองสุโขทัยนะคะ วันนี้ทางเพจมีรถเข้าใหม่มาแนะนำเป็นรถนิสสันฟรอนเทียนะคะ ปี 43 เครื่อง TD 27 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 85,000 บาท ดาวเพียง 25,000 ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ 60,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องดี แอร์เย็น เครื่องเสียงพร้อมนะคะ มีเบาะหนัง Max Liner ให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะคะ สำหรับคันนี้นี่ทะเบียนเต็มนะคะ กระบะมี Max Liner ให้ค่ะ เชิญดูนะคะ เดี๋ยวดูด้านในนะคะ ค่ะด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ มีเครื่องเสียงให้ แอร์เย็นนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ ค่ะหน้าเดิมนะคะรถคันนี้ไม่มีเฉี่ยวชนหนักนะคะ เครื่องแห้งค่ะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีการเฉี่ยวชนหนักนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจรถคันนี้นะคะ อยู่ที่อู่สมการช่างค่ะ ติดกับบิ๊กซีสุโขทัยนะคะ สนใจติดต่อ 085-379-2785 นะคะ ผู้ที่ไม่อยากพลาดติดตามรถคันใหม่ๆของเรานะคะ ให้กดติดตามเพจรถมือสองสุโขทัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ